ไอ้โป้งจ่ายตังค์เลยไป
เฮ้ยมันเมาหรือว่ามันเขินหน้าหน้ามันแดงนะ
เดี๋ยวจะขอร้องโต๊ะอื่นด้วยได้ไหมครับเนี่ย
เอาแล้ว
ฮะร้องเดียว
เดี๋ยวนะคือถ้าสมมติว่าโป้งอยากร้องใครเลือกเลย ถ้าเกิดว่าคนที่โป้งเลือกให้มาร้อง แล้วอยู่โต๊ะไหน แล้วคนนั้นไม่ขึ้นมาร้องคนนั้นเสียร้อยหนึ่ง
ไม่บอกมาแค่สองพันเดี๋ยวจะพอไหม
พอ สมมุติว่าโป้งเลือกนัดให้มาร้อง แล้วถ้าเกิดว่าในนัดไม่มาน่ะในโต๊ะน่ะก็ต้องเสียร้อยหนึ่ง
ในโต๊ะเลยเหรอ
เอาจะร้องเองหรือร้องคู่ร้องอะไร
เอาร้องคู่ดีกว่าครับเพราะว่าจะได้ร้องน้อยๆหน่อยครับขอเชิญใครนะนัดครับนัดเลยแล้วกันครับ ไอ้เหี้ยนี่หวังผลนะเดี๋ยว เหี้ยขึ้นมาแล้วเราหวังผลดีกว่า
ช่วงนี้ตรวจร่างกายอยากรู้เด็กที่โรงเรียน
เรื่อง
ขาดสารอาหารมาก่อนกูแย่งกิน
ไม่ได้เรื่องอะไร มีตัวช่วย
เพราะไหมเพราะไหม
เดี๋ยวถ่ายคู่เดี๋ยวถ่ายคู่ เหลือคาราบาวอยากจะเปิดร้อง ใจรักมาสุดท้าย คนเก่าหัวควายมันเข้า จะลา
ลงทะเบียนเนี่ยมีผลกับการตกรอบด้วยนะ สองทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะอีกอีกหนึ่งชุดแล้วก็จะปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ น้องชื่ออะไร เราจะให้น้องเต้จับตลอดทั้งคืนวันนี้เลยนะครับ
เฮ้ยคนต่อไปเนี่ย พี่
โต๊ะสองครับ โต๊ะสองครับโต๊ะสองครับ
เฮ้ยกูได้ยินมึงบ่อย
โต๊ะสองครับ
บ่อยแล้ว
ไปปะ
ไปนะร้องเพลง
ลุกแล้ว
เอเอเหรอเอเหรอ เอเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงมา
เออน้องเดี๋ยวก่อนเวลาที่มันเงียบเนี่ยขอ sound เนี่ยพี่วางเวง เออช่วงที่มันเดินช่วงที่มันจะตัดสินใจกันเออพี่ขอ sound ที่มันแบบ
แวกแวกเลยเหรอ
เออแบบว่าโอ้โหเร้าใจหน่อย ไม่ร้องก็ร้อยหนึ่งไง แต่เอ๊ะเอาเอาร้องเพราะไม่เพราะไม่เป็นไรนะ ก็โหกันเองไม่ต้องไปปรับตังค์มันทนทนฟังกันเองกันไปก็แล้วกัน
เดี๋ยววะ
เพราะโอ้โห
ไม่ร้องนี่
ร้องไม่ได้
เพราะอะไรถึงร้องเนี่ย
เพราะว่าเมาวันนี้มีอะไร
ว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน
มาว่า
อ้าว
ถ่ายกล้องนี้ถ่ายพ้นหน้าแดง
ถ่ายไว้ตลอดแล้ว
ถ่ายถ่าย
มันก็อยู่แค่นี้ถ้าคุณจะถ่ายอะไร
เพื่อนๆครับ เฮ้ย ฟังนิดนึง
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก่อนอื่นนะครับบอกก่อนเลยว่า กติกาที่จะเป็นเกณฑ์กำหนดว่าใครจะตกรอบหรือไม่นี้ได้ถูกเขียนไว้แล้วล่วงหน้า ไม่ได้มาเขียนที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน สบายใจว่ากติกามันได้เขียนไว้ล่วงหน้า
ผ่านไปผ่านมาก่อน
ใช่ครับ เดี๋ยวรอให้จูนกับก้อยเสร็จก่อนแล้วก็ไปนั่งเริ่มเกมเลยนะครับ
ถ่ายตรงนี้ไม่มาเลยเนี่ย ฮะ โอ้ยติ๊กไม่มาเหรอ
มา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 
ดอกไม้เหี่ยวไปแล้วเนี่ย
โอ้ thank you เลย
ของเกณฑ์
thank you thank you thank you
จ้ะ ไม่ได้ไปนะอูนะขอโทษนะ
จ้ะ
นี่กิน
เฮ้ยนี่จ่ายตังค์เลยเป็นชั่วโมง
แท็ก
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ได้ได้ เอาลงจ่ายตังค์แล้ว สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ คุณพ่อมือใหม่คุณพ่อมือใหม่
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เดี๋ยว
แอปเปิลมากเลย
เสียแป๊ะเสียแป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงสังเกตไหมว่ามันสองคนไม่ถือของขวัญมา
ที่อะไรสองร้อยซื้อที่อะไรได้
อ่าฮะเฮ้ยมันมีคนลองของอีกแล้วว่ะ เอาไม่เป็นไรลงทะเบียนให้แป๊ะไอ้ไอ้ไอ้ชาติลงทะเบียนลงทะเบียน เฮ้ยต้อนรับน้องเขาหน่อย
ของขวัญของขวัญตังค์
อยากได้เลขอะไรเลือก
เลขอะไรเหรอ
เลขอะไรกันบอกฟัง
อ่านี่นี่นี่
นะถ้าไม่มีเงิน สามพัน นี้ก็จะไม่มีเงิน สองหมื่น กว่าในวันนี้ นะครับแล้วก็วันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคน ฟังกูก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิ อยากให้ในวันนี้นะครับเพื่อนๆได้มีการแลกเปลี่ยนและอัปเดตแต่ละคนว่าแต่ละคนทำอะไรเป็นยังไง
อะไรแลกเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไร
เออโดยใช้วิธีการจับฉลากแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเริ่มที่สุภกิจก่อนคนแรก แต่ก่อนหน้านี้จะต้องมีคนตกรอบก่อนเลยสามคน นั่นก็คือ นะครับ คนตกรอบสามคนแรก อ๋อเราจะต้องเราเราจะไม่รอพลอยกับแป๊ะไอ้กับกับเปียกนะ เราตัดเลยนะเพราะว่าสองคนนั้นมาก็จับฉลากได้เหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้เพราะมันช้าเกินไปละ คนที่ตกรอบเป็นสามคนแรกก็คือ คนที่ลงทะเบียนเป็นสามคนสุดท้าย อ่ะ จูนมันมียี่สิบเอ็ดคนใช่ป่ะ คนที่ยี่สิบเอ็ดไอชาติคนที่ยี่สิบไอแป๊ะ คนที่สิบเก้า ไอแมวไอเหล็ก
รวมกันเลยไง
ตูนตูนเอาชื่อออกสามคน สามแปดสองสี่ สามแปดสองห้า แล้วก็สามแปดสองแปด ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดครับไม่ต้องคิด ลำพังหัวเราะลำพัง ส่ง ใจ ตั้งแต่พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดกับเธอคนเดียว เชิญเชิญซียูครับขึ้นมาบนที ฟอร์แดนเซอร์สองคนครับโคโยตี้ ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝัน เกิดขึ้นตอนลืมตา
เอาท่านท่าน
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ ว่าใครจะเจอแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว ถ้าเกิดจ้าอยากจะให้ทีหยุดกับจ้าก็บอกนะครับ เพราะว่าผมมีวิธีการหยุดของทีอยู่
จำได้ใช่ไหมครับป้าแต่ละคนนี้เลือกชื่อรุ่นอะไรบ้าง ใครที่เลือกชื่อรุ่นที่มีคนเลือกมากที่สุดตกรอบ นั่นก็คือรั้วน้ำเงินชมพูสามแปดจูนโดมแจ็คแมวเหล็กตกรอบ
ตกแล้วตกอีกเหรอวะ
ตกซ้ำซากมึงตกซ้ำซาก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด หาสาย
เพียงผู้เดียวไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่ง